ผมอยากจะถามว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
<laughs> ถามอาการก่อนแล้วกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เอา
ต้องบอกว่าถ้าเห็นหน้าผู้บริหารเนี่ยยังยิ้มได้เนี่ยต้องสบายใจครับ
อืม
โอเคโอเค
<laughs> โอเคค่ะ
โอเค เอ้าผมถามคุณหลินอย่างนี้ เมื่อวานนี้มันเกิดเหตุการณ์หุ้น
ครับ
NEX Floor นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นมา
ครับครับ
มันค่อนข้างที่จะตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจากราคาเนี่ยนะฮะ
อืม
8 บาทกว่า 9 บาทนะฮะ มันหล่นลงมาเหลือประมาณสัก 4 บาทต้นๆนะครับ เมื่อวานนี้ มันเกิดอะไรขึ้นมาคุณหลิน คุณหลินช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
ครับต้องอย่างนี้ครับผมแยกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยคงสงสัยว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรนะฮะอันนี้คือ ยอมรับตรงๆว่า ในช่วง ที่เรา มีการเปิดเผยงบ quarter ที่1นะฮะมันก็มีการ short sell หุ้น NEX เกิดขึ้น
อืม
นะครับพอมีการ
ค่ะ
short sell หุ้น NEX เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่เป็นเอฟเฟกต์ที่ตามมาก็คือ มันจะมีบางคนบางกลุ่มนะฮะที่เป็นผู้ถือหุ้นนะฮะ รวมตัวผมเองด้วยมีการใช้ margin นะครับ
อืม
พอหุ้นมีถูก short sell เนี่ย ต่ำลงถึงระดับหนึ่งนะฮะมันก็จะเกิดการ force sell ขึ้นมา
อืม
นะครับแต่แน่นอนคือการ
ถูกบังคับขาย
force sell เนี่ย มันก็จะทำให้คือเนื่องจากว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น อย่างค่อนข้างเฉียบพลันนะภายในแค่2วันนะครับ มันแทบจะไม่มีเวลาให้ มีการตั้งตัวเพราะ2วันเนี่ยถ้าสังเกตดูว่า มันมีการราคามีการตกลงตั้งแต่9บาทจนถึง8บาท55แล้วก็มีการตกลงมาอย่างเฉียบพลันจนถึง7บาทแล้วก็หล่นลงมาอีกนะฮะคือ เอาเป็นว่าคือค่อนข้างจะ ไม่ทันในการ เตรียมตัวในการรับมือนะฮะ พอเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนสิ่งที่จะตามมาก็คือมีการ force sell นะครับมีการ
อืม
force sell ก็มันก็จะทำให้หุ้นเนี่ย เสียทรง
ครับครับ
นะครับแต่ก็
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งอะฮะ จะเรียนว่าถ้าดูจากโครงสร้างพื้นฐานของตัว NEX เองเนี่ยฮะแล้วกับดูจากวันนี้เนี่ยที่หุ้นของ NEX เนี่ย ผันตัวกลับมาปรับ
เริ่มตีกลับแล้ว
อืม
ตัวสูงขึ้นนะฮะอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย ผมเชื่อว่า คงมีหลายๆท่านนะฮะหรือว่ามีกระทั่ง investor เองกองทุนเองคงจะเห็นศักยภาพของตัว NEX เองนะฮะหรือตัวพื้นฐานของหุ้นนะฮะมันไม่ได้แย่ นะครับแต่ก็คือ
อืม ครับ
มาจะเป็นทาง accident ทางเทคนิคอะฮะ
โอเค
นะครับที่ทำให้ มีการปรับตัวลงอย่างชั่วครั้งชั่วคราว
ครับ
นะครับแต่ตราบใดที่หุ้นพื้นฐานดี fundamental ดีผมก็เชื่อว่ามันควรจะ ขึ้นอย่างต่อเนื่องจริงๆยิ่งในราคาที่ต่ำเมื่อไหร่เนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นโอกาสในการทำกำไรเมื่อนั้นด้วยซ้ำนะครับทุกครั้งที่
อืม
มีวิกฤตมันก็ย่อมมาพร้อมโอกาสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือ แต่ต้องเรียนว่า ตอนนี้แม้กระทั่งส่วนตัวผมเองก็กำลังสะสมกำลังในการที่เก็บหุ้นต่อเพื่อเหมือนกันนะฮะเพราะว่าราคานี้สำหรับผมก็ถือว่าต่ำมากเหมือนกัน นะครับแต่อันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวนะฮะไม่ได้
ครับเข้าใจเข้าใจ
เป็นการชี้นำไม่ได้เป็นการชี้นำนะครับ
ค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ครับ
อืม
ผมถามคุณหลินอย่างนี้ละกันนะครับคือมันก็ต้องถามแหละไอตัวของ
อืม
force sale หรือไอตัว margin ทั้งหลายแหล่เนี่ยตกลงมันหมดหรือยังหรือมันยังมีอยู่แต่สามารถคุมได้หรือยังไง
ต้องกลับเรียนว่าถ้าไม่หมดดีวันนี้คงไม่ขึ้นนะฮะวันนี้ควรจะพอต่อฮะ
หมดแล้ว
เพราะถ้าเราดูจาก
ค่ะหมดแล้ว
หมดแล้วอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้า เราดูจากหุ้นหลายๆตัวก่อนหน้านี้ที่เกิดเหตุการณ์force
เสียใจด้วยครับ
sell ขึ้นมาฮะนะครับก็คือมันจะลงต่อเนื่องอย่างน้อยคือ3 4 4 5 4อะฮะนะครับ
อืม
อ่า
แต่ดูจาก NEX เนี่ย ถึงแม้ว่าเมื่อวานนะฮะมีการ force sell แต่มันก็ยังมีแรงซื้อนะฮะเมื่อวาน นะครับมันก็จะ
ค่ะ
ครับ
มีการมีฝั่งขายก็ยังมีฝั่งปิดนะครับเมื่อวานก็
อืม
volume ยอดซื้อขายน่าจะอยู่ 1,700 กว่าล้านนะฮะ
โอเค
คือมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆหุ้นตัวนี้เนี่ยมีคนสนใจ นะครับมีคนอยากจะเข้ามา เก็งกำไรหรือว่าซื้อกำไรในระยะสั้นนะฮะพอเห็นหุ้นราคาต่ำนะครับคือ
ครับ
ค่ะ
ผมมองว่าเหรียญมันมี2ด้านนะฮะคือด้านหนึ่งที่เป็นด้านลบคือเราเห็นอยู่แล้วนะครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นด้านดี นะครับผมก็อยากให้เห็นในมุมที่ว่า
อืม
ด้านดีบ้างนะฮะส่วนเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามจะทำ
อืม
performance ของตัวบริษัทนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปีที่แล้วเราก็มี กำไรอยู่ ประมาณสัก700กว่าล้านนะถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
อืม
นะครับในส่วนของ quarter 1ของปีนี้เนี่ยถึงแม้ว่ากำไรสุทธิมันน้อยลงนะฮะแต่ในส่วนของยอดขายไม่ได้แย่ลงนะฮะเราขายอยู่590กว่าคัน นะครับทำยอดขายอยู่ประมาณ 2,500 กว่าล้านนะครับซึ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ว่าทั่วโลกเนี่ยฮะรถ
ค่ะ
EV มีจำนวนขายที่มันลดน้อยลงอะฮะซึ่งเราก็มีผลกระทบมา ตามกระแสเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่คือ ต้องยอมรับว่าคือต้องขอบคุณรัฐบาลไทยอะฮะที่มีออกนโยบายดีๆออกมาอย่างเช่น เรื่อง มีการให้หักภาษี2เท่า นะครับสำหรับคนที่มาลงทุนใช้รถ
ครับ
EV ซึ่งผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ความต้องการของตลาดมีเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
อืม
อ้าวโอเคฮะทีนี้นี่ผมขออนุญาตอย่างนี้คุณหลินอาจจะต้องแจงในช่วงของไตรมาสหนึ่งหน่อยหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมัน
นะครับ
กำไรถามว่าขายรถอ่ะดีไหมมันใช้ได้อยู่นะ
ค่ะ
ฮะแต่กำไรมันถอยลงมาพอสมควรมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
คือต้องกลับเรียนอย่างนี้ฮะ คือว่าแต่ละ season เนี่ยหรือว่าแต่ละ quarter เนี่ยรถลักษณะรถที่เราขายจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าบริษัทเรามีรถอยู่ทั้งหมดเนี่ย32รุ่นด้วยกัน
อืม
นะครับมันจะมีตั้งแต่รถบัสขนาดเล็กขนาดใหญ่จนถึงรถบรรทุกขนาดเล็กขนาดใหญ่ฮะมันจะขึ้นอยู่กับว่า
กลับ
quarter นั้นเนี่ยเราขายรถประเภทไหนเยอะกว่ากัน <coughs> นะครับ
อืม โอเค
ถ้าสังเกตดูว่าใน Q1 ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีการขายรถบรรทุก มากขึ้นนะฮะมีการขายรถที่เป็นรถ โดยสารหรือว่าบัสรถบัสเนี่ยน้อยลงนะครับ
อืม
<coughs> ในส่วนของ รถบรรทุกเนี่ยคือตลาดมันใหญ่มากนะฮะอย่างที่ผมเคยชี้แจงไปแล้วประมาณ1,500,000 กว่าคันนะครับเพราะฉะนั้นคือ มันเป็นตลาดเวทีที่ใหญ่ฮะที่เราต้องเข้าไป พยายามที่จะเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุด <coughs> แต่แน่นอนคือตลาดตัวนี้เนี่ยมันมีความ sensitive กับเรื่องราคาพอสมควร
อืม
นะครับพอราคาแบตเตอรี่เนี่ย ทั้งโลกมีการปรับตัวลดน้อยลงนะฮะมันก็จะทำให้ ลูกค้าเนี่ยคาดหวังว่าเขาจะต้องคืนทุนเร็วขึ้นก็จะต้องซื้อรถในราคาถูกลงเราเองเราก็จะพยายามปรับตัวเพื่อที่จะสอดคล้องกับ
อืม
แนวโน้มของตลาดนะฮะ
ครับ
นะครับคือในเมื่อที่ต้นทุนถูกลงเราก็ปรับราคาขายให้มันถูกลง
ค่ะ อืม
อืม
ให้ลูกค้าเนี่ย enjoy ในส่วนของ product หรือว่า enjoy ในส่วนของการบริการที่มันมากขึ้นฮะ <coughs> ซึ่งผมคิดว่า ช่วงแรกอาจจะดูว่าแบบเอ๊ะกำไรเราน้อยลงนะแต่อีกมุมหนึ่งมันก็จะกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยมีความอยากซื้อรถเรามากขึ้นนะฮะ
อ๋อ
นะครับ
อืม
ครับผม
มันก็จะ พอ volume มามากขึ้นแน่นอนคือกำไรหรือว่าการสะท้อนผลกำไรต่
โอเคมันก็จะดีขึ้นถูกต้อง
องงบการเงินมันก็ จะดีขึ้นใช่ครับ
ครับครับอ่ะ แล้วแนวโน้มล่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ไปอย่างต่อเนื่องไหมหรือว่าการแข่งขันมันเริ่มที่จะซาแล้วหรือว่ายังไง
อันนี้หมายถึงราคาอันนี้หมายถึงราคาหุ้นหรือหมายถึงยอดขายครับ
มัน no หมายถึงตัวรถนะฮะที่คุณหลินพยายามที่จะจูงใจอย่างเงี้ยวันนี้มันโอเคแล้วหรือยังหรือต้นทุนมันลดลงไหมหรือมันเป็นยังไงผมอยากเห็นภาพของ margin ต่อไป
ต้องบอกว่าในส่วนของการขายอะฮะคือการตอบรับค่อนข้างดีตลาดตอบรับดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
backlog ที่ทาง NEX มีนะครับหรือว่ากลุ่มลูกค้ารายใหญ่ๆที่ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เราก็มีออกข่าวไปหลายสื่อหลายสำนักเหมือนกันนะฮะว่ามีลูกค้ากลุ่มไหนบ้างนะฮะซึ่งล้วนเป็นลูกค้าที่
อืม
ผมว่าทุกคนรู้จักอะฮะ <coughs> เข้ามาให้ความสำคัญกับรถ NEX แล้วก็มีการซื้อไปมีการ จ้างบริการในหลากหลายรูปแบบนะครับนั่นคือตลาดอะดี
อืม
ยอดขายโต นะครับแต่คือในส่วนของกำไรเนี่ยคือ
ค่ะ
ต้องกลับเรียนอย่างนี้ฮะคือเรื่องกำไรเนี่ยมันจะต้องมีการปรับตัวเนาะ นะครับผมว่าทุกอุตสาหกรรมทุกธุรกิจอะฮะคือช่วงไหนที่
อ่าครับ
ต้นทุนถูกลงอย่างรวดเร็ว
อืม
นะฮะเราก็อาจจะต้องมีการ settle ในส่วนของราคาซื้อขายแต่เมื่อไหร่ที่เรา settle เสร็จแล้วต้นทุนถูกลงนั่นหมายถึงว่ากำไร มากขึ้นนะฮะ
อืมค่ะ
อ๋อครับผม
นะครับแต่ในช่วงที่ settle เนี่ยแน่นอนมันก็อาจจะต้องมีการเจ็บตัวบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่เมื่อไร
อ่า
settle เสร็จ ผมว่าอันนั้นก็คือโอกาสในการทำกำไรนะครับเพราะว่าฝั่งต้นทุนมันถูกลง ไวกว่า
อืม
ฝั่งราคาขายนั่นหมายถึงว่าผู้ขายก็จะได้กำไรมากขึ้นแหละ
ครับ อ่าครับผมทีนี้มาดูด้านยอดหน่อยหนึ่งฮะ
นะครับ
อืม
คุณหลินบอกกับ พวกเรานะครับว่าปีนี้จะประมาณสัก 5,000
5,000 คัน
คันกว่าด้วยนะฮะแต่ไตรมาสแรกมันออกมาประมาณสัก500กว่าคันคุณหลินเราจำเป็นต้องปรับเป้าหรือเราจำเป็นต้องมองอะไรยังไงไหมยังมั่นใจอยู่ที่
ครับ
5,000 คันไหมหรือยังไง
ยังตอนนี้ยังไม่ปรับเป้าฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าคือในส่วนของ จำนวนนะฮะถ้าดูจากยอดขายของแต่ละยี่ห้อฮะไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อของ NEX เท่านั้นนะฮะก็จะสังเกตดูว่ายอดขายของ
อืม
quarter ที่1เนี่ยมันจะตกต่ำที่สุดนะครับเพราะว่า
อ๋อ
มัน บางทีเนี่ยอย่างส่วนของราชการเนี่ยมันจะยังไม่ทันได้ ฝึกใช้จ่ายของตัวงบประมาณ
ใช้เงิน ครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกันก็ ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมขนส่งทั่วๆไปทั้งหลายอ่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาบูมใน Q3 Q4 อันนี้คือเป็น seasonal เลยฮะที่ยังเห็นได้ชัด
อื
Q3 Q4 ก็จะเป็นQ
ม
ที่แบบ หรือว่า quarter ที่มีการซื้อสั่งซื้อรถจำนวนมากมีการจดทะเบียนจำนวนมากนะฮะอันนี้ก็ถ้าย้อนกลับไปดู ในส่วนของกำไรของ NEX ของปีที่แล้วฮะก็จะสังเกตว่าเป็นแบบนี้เป็นกราฟแบบนี้ นะครับก็จะค่อยๆไต่
อ๋อครับ
อืม
อ่ะ
Q3 Q4 ก็จะพุ่งเลย
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันยังมีปัจจัยที่มันส่งผลบวก
มีโครงการของภาครัฐอีกใช่ไหมคะ
ต่อเรื่องของ มาตรการภาครัฐอย่างนี้ใช่ไหม
แน่นอนแน่นอนต้อง ใช่ใช่ต้องกลับเรียนว่าคือเราท
แล้วเป็นไงตอุนนี้
กบริษัทอะฮะคงไม่สามารถที่จะแบบทำกำไรแบบ new high ตลอดทุกไตรมาสหรอฮะ <laughs> ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคือ
ครับ
มันก็ต้องเป็นไปตามกลไกตลาดแต่เพียงแต่ว่า ต้องมองว่าไอ้ตัวสินค้าของเรา มันดีพอไหมที่จะเข้าไปแข่งขัน
อืม
นะครับหรือว่าตลาดมีมากพอไหมที่จะรองรับตัวสินค้าของเราถ้าสองส่วนนี้เนี่ยผมว่าเรา ตอบคำถามได้ฮะคือที่เหลือมันคือรอเวลาแค่นั้นเองรอความสำเร็จแค่นั้นเองนะครับ
เป็นไง
ค่ะ
กลับเอ่อ
ซึ่งจริงๆก็จะเรียนว่า ตัวผมเองอะฮะกับทางพี่สมโภชอะฮะทาง EA ฮะก็น่าจะมีการนัดแถลงข่าวในวันจันทร์ช่วงบ่าย นะครับถึง
อืม
อ๋อ
เวลาก็อาจ จะต้องมีส่งเทียบเชิญเรียนเชิญ
อ่า
ผู้สื่อข่าวพี่ๆที่เข้ามาให้สัมภาษณ์ด้วยฮะเพราะว่าคือ
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งที่เราจะให้ข่าวก็คือเราต้องการให้ความมั่นใจกับนักลงทุนและผู้ถือหุ้นนะฮะ
อืม
ว่าคือ ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน fundamental ของบริษัทเนี่ยดี
อืม
อืมฮึ
นะครับแต่ส่วนของหุ้นมันคือสะท้อนที่ตัวบุคคลแหละ นะครับสะท้อนที่
ค่ะ
ตัวราคาหุ้นแค่นั้นเองแต่ไม่ได้สะท้อนถึงตัวพื้นฐานของบริษัทจริงๆนะครับอันนี้ก็
ครับผม
ถึงเวลาก็จะเรียนเชิญนะครับ
ผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมว่าไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันต่ำสุดแล้วกำไร
ครับ
มีโอกาสไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่มีโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นผมสรุปได้ไหมหรือว่ายังต้องรอดูอยู่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า Q3 Q4 เนี่ยก็จะเป็น Q ที่ดีที่สุดอะฮะ
อืม
ในรอบปี นะครับ Q2 ก็คงน่าจะดีขึ้นกว่า
ค่ะ
Q1 อะฮะนะครับแต่ก็ถ้าจะเทียบกับ
อ่าฮะ
Q3 ก็น่าจะยังห่างกันเยอะอยู่ Q3 ก็คงจะเป็น Q ที่ดีที่สุดนะครับขณะเดียวกัน
อ๋อ คือจะเป็นคิวกระโดดอืม
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับขณะเดียวกันก็ อย่างที่ก่อนหน้านี้ผมเคย เปรยๆ ไปส่วนหนึ่งแล้วฮะว่า ทาง NEX เองกับ EA เองเนี่ยเราก็จะมีการแถลงข่าวมีการจับมือกับพันธมิตรยักษ์ใหญ่ของทางฝั่งต่างประเทศนะฮะ
อืม
ซึ่งก็คิดว่าก็น่าจะเป็นสัก ต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับเราก็จะมีการจัดแถลงข่าวครั้งใหญ่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็จะเป็นการที่จับมือกันที่สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทั้งกลุ่มนะฮะ
อืม
นะครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะ
งั้นกระแสข่าวเรื่องกับความสัมพันธ์กับกลุ่ม EA นี่ตอบยังไงดีคะคุณหลินคะ
รักกันดีครับ <laughs> ไม่
จะแถลงด้วยกัน
มีคือ <laughs> ผมเข้าใจนะพอหุ้นลงหลายๆคนก็อาจจะมีความสงสัยข้อสงสัยต่างๆฮะแต่ยืนยันเลยฮะไม่มีอะไรนะครับผมเคารพผมรักพี่สมโภชมากฮะพี่สมโภชก็กับผมเนี่ยก็ผมก็เหมือนน้องชายคนหนึ่งของแกฮะนะครับ
อืม
อ่า
เราสร้างบริษัทนี้ขึ้นมาด้วยกันนะฮะทำมาด้วยกันทำมาร่วมกันนะฮะไม่มีวันไหน จะไม่มีคำว่าแตกคอกันแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อืม อืม
นะครับ
ครับผม
แล้ว
อ่ะ
ฮะครับผม
คุณลินฮะผม
แต่อาจจะมีหลายๆคนถามว่าเรื่องทำไมแบบหุ้นลงทำไมพี่สมโภชไม่ช่วยต้องกลับเรียนอย่างนี้ครับพอดีวันนี้พี่สมโภชแกเดินทางไปฝรั่งเศสกับนายกนะฮะณวินาทีนี้ก็ยังอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่เลยคือถ้าแก
อยากให้สาย
ค่ะ
อยู่ผมก็คิดว่ามันก็จะมีแรงช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับบังเอิญแกเดินทางอะฮะ
อืม อืม
ครับ
แล้วมันจังหวะที่มันเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันมันก็หลายๆคนไม่กระทั่งตัวผมเองก็ตั้งตัวไม่ทันพี่สมโภชก็อยู่ต่างประเทศมันก็เลยทำให้แบบ คือมันไม่สามารถที่จะ รับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้ดีแต่แน่นอนอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะฮะว่าต่อไปเราก็อาจจะต้องทำอะไรที่มัน
อืม
ระมัดระวังมากขึ้นไม่ใช่ว่าบริษัท fundamental มันดีแล้วเราก็สามารถที่จะปล่อยไม่ดูหุ้นเลยต้องยอมรับว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยฮะผมเป็น
อืม
<coughs> นักอุตสาหกรรมฮะผมจะให้ความสำคัญกับการทำธุรกิจมากกว่าการทำหุ้น
อืม
นะครับแล้วก็สังเกตดูว่าจริงๆหุ้น
ค่ะ
NEX ไม่ใช่หุ้นปั่นนะฮะถ้าหุ้นปั่นมันคงไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ฮะ
อืม
ครับครับ
นะครับ
นะฮะเอาให้ขา short เขารู้หน่อยว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะอนาคตของเราเป็นอย่างไรอ่ะคุณหลินบอกเลยเผื่อสาย short เขาจะกลับตัวกลับใจ
<laughs> ถ้า short อีกรอบนี้เราคงไม่เลี้ยงไว้เหมือนกันนะครับ
สบายใจได้
เอามีคำถามคุณผู้ชมไหมหรือไม่มีละ
ก็มีคำถามคุณผู้ชมพูดถึงตอนที่คุณหลิงไปพูดงานสัมมนานิดนึงบอกว่าให้ยังลงทุนให้ความมั่นใจกับนักลงทุนหน่อยค่ะว่ายังเป็นหุ้นที่สามารถลงทุนได้ในระยะยาวใช่ไหมคะ
อืม
ต้องกลับเรียนอย่างนี้ฮะสำหรับหุ้นที่ผมถูก force sell ไปนะครับผมก็จะกลับไปซื้อมาคืนมาให้หมด นะครับอันนี้คือคำมั่นสัญญานะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมจะทำอยู่แล้วอะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม
คือคงไม่ต้องไปรับปากกับคนอื่นหรอกอาจจะรับปากกับตัวผมเองนี่แหละ
อืม
ค่ะ
ครับครับ
อ่า
นะครับ
อ่ะนะฮะก็เอาล่ะวันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันจันทร์เห็นจะมีแถลงข่าวถูกไหม
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงในวันนั้นนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณลินครับ
ใช่ครับใช่ครับ ได้ครับได้ครับครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ